กราบสวัสดีจ้า ช่องสาระสระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าค่ำคืนนี้เราจะมีแนวทางหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ แนวทางหุ้นวันที่ ยี่สิบสี่ ลาว วี ไอ พี นะคะ เราจะให้ทุกคนนะ ให้ทุกคนรูดศูนย์นะคะ รูดศูนย์ วิ่งศูนย์ รูดสี่นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด จับมัดศูนย์สี่นะคะ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเจาะให้เป็น สี่แปด นะคะ ห้าหก เจ็ดศูนย์ หก เจ็ด เก้า นะคะ แล้วก็ สี่แปด ห้า วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น สี่นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาเลยจะเป็นลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งสามนะคะ รูดสอง ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า จับมัดสามสอง ตัวเจาะสองห้า หกเก้า ห้าสามนะคะ เก้า ห้า สาม สอง ห้า หก วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสองนะ ตัวนี้นะ ให้เป็นสอง ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งหก รูดสี่นะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง จับมัดหกสี่นะคะ สี่หนึ่ง ศูนย์เก้า หกเก้า หกเก้าหก สี่ สี่หนึ่งศูนย์ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น สี่นะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาเลยนะคะ จะเป็นดาวโจนส์ปกตินะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง สี่ รูดศูนย์ หก ศูนย์หก สี่สาม แล้วก็สองสี่นะคะ สองสี่สาม ศูนย์หกสี่ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นศูนย์นะ ถ้าใครสนใจนะคะที่จะร่วมงานตัวนี้นะคะ ให้ทักมาที่ ไอ ดี ได้เลยนะคะ ราคาก็จะตามนี้เลยนะคะ ตลอดชีพนะตัวนี้นะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ แล้วจะมาเจอกันใหม่นิเคอีเช้านะคะ สวัสดีค่ะ